วันนี้กลับไปร้านนี้ละ
ไป
ไปเลย
เลย สีส้มหัว
ฉันตอนเด็ก
มันบอกไม่ถูกไม่มา ไม่อยู่แค่แบบ
มันต้องหัวเนี่ยมันเพื่อนเราเขามา
อืม
ไม่อยากให้มันไปหาบอกเนี่ยบอก
ว่าในตอนนี
แล้วเนาะพ่อ้ ข้างข้างข้างฟัง
พี่โจ้มาถามมีเปิ่นก่อนอยู่เดี๋ยวไปหามาเจาะ ไม่ได้ไงวะ
บอไม่เห็นมันมาเลย
อยู่ทำตัวน่ารักสักทีได้ปะ
มันมาตอนเออมันนี่มันมาอยู่มันมา
แค่นี้ก็ห่วงจะตายอยู่แล้ว
เอาพิซซ่ามาส่งอยู่คนคน
เฮ้ย
อืม
ทำตัวน่ารักกับเราแค่คนเดียวพอ
มันมาอยู่
ส่วนคนอื่นอะไม่ต้อง
คืออยู่ในห้องบอกว่าเอาพิซซ่ามาให้ ก็ถามมึงต่อใครเอาพิซซ่ามา พ่อบูมกับ บีบี
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
บีบีว่ะกับบีกวน ป้าน้องบุ๋มก็เดี๋ยว
อะไรวะ
พิซซ่ามาส่งให้
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ
อหย่างอ้วนนั่งบ่ไหว
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
โดดป้อง
หัวกะหมิน พวกหม่ำเว้ยมือกับเปื่อนเหมือนเว้ย เดือดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ฟังใช่เดี๋ยวหาเดือดกันเขามาก
ใช่ไหม
แมวเขาอยากได้ของพริก
ใช่
คุณ
จะมองมอง ไม่น่ารักไม่น่ารัก โอ้ ไม่ต้องทำอะไรคะ
น่าน่าอันนี้ยัง หลับตาเลย เบื่อเบื่อหมุนละ
เราก็จะไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะอะไรมาก
อืม
ไม่เยอะมากเท่าไหร่
อืม
ไม่น่ารักเลยนะ
เออ
แยกออก ชั่วโมงมี แล้วบอก เหมือนตัวเองเป็นง่อยเลย
อืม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 เรียกคนเข้ามาเลยบ่ตัว
ตัว
ผู้ใด
คนแม่คนล่างคือเต็มอยู่ลืม
โอ้เขาจนเดินกอดสิบรอบแล้ว
ลืมข้าว
เฮ้ยกินอิหยังเบิดโอ้ขนมอิหยัง
ไปเอามามึงหัวเปียกแล้ว
คือบอกมันไปละเปิ้น
บักพริกเวิร์กกูยังไม่ได้อาบน้ำออกบักอันนี้ ว้า
โอ้
กูสิไปล้างแขนหากูให้ขั้นนี่
หัวลูกกูเปียกกูสูปวด แบบนั้นไป
ไปไปอาบน้ำนี่ไป เมนจิตตด
หัวเปียกกูสู
อร่อยอิหยังนี่
ตึงตึงตึงตึ
พ่อขอกินข้าวต้มหน่อย
หนูก็ไม่กินดิหนูก็วางโทรศัพท์
เออ เห็นนอนตายสักมามึงว่าสิซักผ้าสั่น
เดี๋ยวอีนี้
มึงตัวว่าสิซักผ้า
ไปเลยไปเลย
ตอนจบ
รู้ไปเลยมึงตัวเป็นคนบอกกู
อ๋อ
Thank you.
ตะเบา กัด ดูจะกัดให้ ดูว่าแกให้
จูน
อืม เฮ้ย เอาเบิร์ดเลยข้าวต้ม
ขออีก
เบิร์ดแล้ว
อืม เพิ่งได้กินชิ้นเดียวเอง
เบิร์ดแล้ว
อืม
นี่ไงของแก มึงมากินกินทำไม แกให้เหรอ
ดา
โอ้ยไปเล่นไปเล่นของเขามั้ง มันไม่นั่น
อืม ฮัลโหลอยู่
ฮะ ไม่ค่อยโทรมาเหรอ
บอมันแกฮัลโหลอยู่
โอ้ ของเขาก็เป็นอะไรของเขาเหรอ
เนี่ย เอาให้เขา มึงกินทำไมตอนมึงกิน
ไม่เอา
ครอบครัวมึงเลย
ยิบกินละยิบกิน เสียดายของหาว่าเป็นกินเปลืองเปลืองยี่น้องตอง
โอ้ยอิ่มแล้วกินแค่ชิ้นเดียว
มันโทษหาสุภาพ
ตากันแล้ว
ใช่ไหม
ก็
มันบอกว่าเอาหาให้ฟัง เปิด อู้เมาอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว อย่าแพงกับแม่หลาย ห่วย เขาเพียง
กินก็ยังไม่เห็นน่ากินอยู่
หนูหิวข้าว
ก็ถามนะ
หนูหิวข้าว
นี่ยัง
ยุคเขา
นี่จะใคร
มันไม่เกี่ยว
ไปซื้อสิ
ปื้ย
ที่เต้มันมีเกี่ยวไม่มีเกี่ยว
ทานย่ายได้ไหม ไม่เป็นธนาคาร
หนาค่ายหนาค่าย
Everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself.
สวัสดีครับพี่ไม่เจอกันตั้งนานกินอะไรดีพี่นนท์วันนี้ วันนี้อยากกินสเต็กว่ะ เอาเป็นสเต็กอะไรดีพี่ เอาเป็นสเต็กปลากระป๋องหนึ่งที่ก็แล้วกัน
มื้อหนึ่งซื้ออยู่มื้อหนึ่งกิน
สเต็กปลากระป๋องได้แล้วครับพี่
แบบแบบ
ขอบใจมากน้องชาย
ตองไปยกเอาถุงนมมาให้บิ๊กบอสด้วย
วันนี้เครื่องดื่มทีเด็ดเลยพี่มะนาวบวกเกลือบวกน้ำผึ้งบวกโซดาพี่สนใจเปล่า
แม่ใส่ถุงไว้น่ะ
จัดมา
ใส่ตะกร้าบอมไว้
เครื่องดื่มเมนูเด็ดวันนี้ครับเจ๊
โนเว
ห่วยใส่ด้วย
ก็ได้
ไม่ต้องกินเด้อบะหมี่เกี๊ยวอืม
ก็ได้
ไป
แป๊บหนึ่ง
ไปแม่
รอก่อน
อืม
ถุงตังไว้น่ะไป
รอก่อน
ถ่ายนั่นนะมึงก็ถ่ายนั่นกัน
แล้วก็แล้วพี่บอมบอกว่ายก
มึงผมมึงดูเนี่ยอาบน้ำเลยติ
ไปขนมมันเฮียดีดิ
มันทีอ่ะอุ๊ยถามเขาเบิ้งทำไม
พวกมึงไม่เคยดูในหนังกันหรอวะ
เน่าเลยตกเลยเน่าเน่าทำไมแสงเกงดีๆเน่า
หยิบออกมาเลยไง
เออต้องเอาภาษาอย่างบุ
เอาเหรอเลี้ยงหนังอะครับโทษโทษโทษ
รู้เรื่อง
ยุ่งกัดขาเด้อ
ยัง
แต่ของเราก็ขายหลายๆดีล่ะมันมีเกี่ยวเลย แล้วอะไรมาจ้างรีบขายแบบ
หาก๋วยเตี๋ยวไก่
มีเกี่ยวไหมบอกกินก๋วยเตี๋ยวไก่กูอยู่กับก๋วยเตี๋ยวหมดมือแล้ว
ไปแล้ว ข้างหลังข้างหลัง
นาขายกระไรกันแสบอยู่นาขายพ่อตามนะ
ผมเลียอยู่ผมเลีย
นาเพื่อน
เดี๋ยวจริงเดี๋ยวจริง ยังยังไม่แตก
หนึ่งสองสามสี่สี่ห้า
มึงเลียเหรอทำยังไงเลียไม่ไง
สี่สองสองสี่สี่หกสามสิบ
เอาไปให้หมด ไม่ไปผู้เดียว จะไปผู้เดียว
คือตอนนี้ผมเปลี่ยนแผนฮะเลียจนเบาหวานขึ้นก็ไม่ละลายครับเวลาจะหมดแล้วมันเหมือนไม่เหมือนในหนังเลยอ่ะ
อ้วนต้องเก่งอ้วน
อืม
ตองไม่ต้องไป
มาเปล่ามา
ไปไหน
ด่ากูปะเนี่ย
ไปไหน
โอเค
ตามทำไม
มันตกใจนึกว่า ตกใจนึกว่าปืนจ่อหัวกูเลย
ไม่ได้ไปไหน
ใช่มึงยิงมาขนาดนั้นไง
อ้าวหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งถูกกำจัดครับไปสิ หมายเลขหนึ่งหนึ่งออกจากเก
ไม่ได้ไปไหน
ม ครับฮะ ผ่านแล้วเหมือนกันหมายเลขสามสามสามที่ผ่านแล้วหมายเลขไอติมที่ผ่านแล้วหมายเลขสองหนึ่งแปดผ่านครับหนึ่งนาทีสุดท้ายมันติดก้น โชคดีนะครับผ่านแล้ว
กูไม่
สองแปดห้าถูกกำจัดครับ
ไปนั่ง
ให้ออกมาเลยทุกคนตรงกลางอะกรีดเป็นรอยได้
ไปนั่ง
เออ
ผ่านรอบรอบแล้วตอนนี้มันติดก้น
ศูนย์เก้าหกถูกกำจัดครับ
เขาบ่ให้หรอก ไม่ก็บ่ได้หรอก
เดี๋ยวมา
บ๊ายบายก่อน
เอา
บ๊ายบายก่อน เอาพี่ปากของนี้เก่งกับใส่
ทุกคนวางเข็มครับทุกคนวางเข็มใครยังถืออยู่จะเดินเข้าไปยิงเลยครับ วางครับ หมายเลขสามสองหกถูกกำจัดครับ
มันบ้าค่ะอันนี้มันบ้า
หมายเลขศูนย์สองเจ็ด
อ้วน
หมายเลขศูนย์สองเจ็ดถูกกำจัดครับ
มันเป็นช่วงที่แม่อยู่ตกอยู่หมดมือเลย
คือชมพูผมนี่
มาเลย
ไม่ออกอ่ะ
ผ่านนะผ่านห้าห้าห้าผ่านพอดีครับผม เฉียดฉิวมาก
เยอะเย้ยพี่ดิวตายแล้วพี่ก็ไม่สิพูดหรอกขอให้อร่อยละกัน เราเคยอยู่ทีมเดียวกันก่อนจริงปะเนี่ย
ตามโชคดีคนที่แบบ
แม่ ไปด้วยได้ไหม
และต้อนรับผู้เล่นทุกท่านเข้าสู่ด่านที่ห้าครับ
ไปด้วยได้ไหม
เยอะแยะ
เยอะ